เสร็จแล้วเราก็จะเดินมาทางนี้ค่ะ มาลอดซุ้มพระพุทธเจ้าเก้าพระองค์ อ่าพระพุทธเจ้าเก้าพระองค์นะคะ
ครับ
นะคะ เราก็ลอดซุ้มขอบารมีพระพุทธคุณนะคะ หนุนนำให้เราเกิดแสงสว่าง ให้เราขอแสงสว่างของพระองค์เนี่ยค่ะนำทางให้เราเนี่ยมีแต่ความสุขความโชคดี
ครับ อืม
นะคะ ให้ท่านขจัดอุปสรรค ต่อไปนี้ขอให้ชีวิตเรามีแต่ความโชคดีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป
ครับ
แล้วก็ ค่ะเราก็เดินไปที่ พระเมตไตรยโพธิสัตว์นะคะ พระสังกัจจายน์นั่นเอง
อ้าว สังกัจจายน์
คนจีนจะถวายพระนามว่าปุกกุยฮุก
อา
ปุกกุยแปลว่าสมปรารถนาสมบูรณ์
ครับ
แล้วก็มา
อืม
ขอพรกับพระองค์ท่าน ขอเรานำสมบัติกลับบ้าน ขอนำสิ่งดีๆกลับบ้าน เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ วันนี้ค่ะ
ครับ ไหว้ถูกมูปัง ไหว้ให้ถูกวิธีไปกับเรา